วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมเองกับทางททท.ได้มาท่องเที่ยวแล้วก็มาที่เกาะหลีเป๊ะ คือเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเราเคยได้รับว่าเป็นเกาะที่มีความสวยงามมีธรรมชาติที่ดีเป็นลำดับที่ 7 ของโลกในยุคหนึ่งแต่ผมคิดว่าสิ่งต่างๆนั่นก็คือเป็นการประเมินแล้วก็เป็นการที่นักท่องเที่ยวต่างชาติได้โหวตให้กับเรา จังหวัดสตูลเรายังมีอะไรอีกมากมายโดยเฉพาะเรื่องของอุทยานตะลูเตาซึ่งพวกเราคงทราบนะครับว่าในประวัติศาสตร์เนี้ยอุทยานตะลูเตาเนี้ยเป็นที่สำหรับอะไรก็ในยุคหนึ่งก็คือเป็นที่สำหรับเอานักโทษทางการเมืองเนี้ยมาจำที่ตะลูเตาซึ่งในขณะนั้นก็คงจะหลายสิบปีที่แล้วนะครับผมจำพ.ศ.ไม่ได้แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี้ยได้มาตั้งเป็นอุทยานตะลูเตา ขณะนี้พวกเราก็อยู่ที่อุทยานเกาะอาดังนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็มีทั้งคนที่มาพัก ที่บนอุทยานโดยมากางเต็นท์หรือมีบ้านพักของอุทยานซึ่งต้องบอกได้นะครับว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงาม และราคาก็ไม่แพง แต่ถ้าหากว่าอยากจะได้ความสนุกความครื้นเครงเราก็ต้องอยู่ฟากตรงข้ามก็คือเกาะหลีเป๊ะ ซึ่งก็มีพื้นที่ไม่มาก แต่ โดยหลักแล้วตัวผมเองก็เป็น ลูกหลานชาวจังหวัดสตูล ซึ่งโดยพื้นเพเนี่ยผมเป็นคนชอบทะเลนะครับ ซึ่งในอดีตเมื่ออายุน้อยๆสักจำได้ก็ประมาณสัก 12-13 ขวบ ผมก็ได้เดินทางมาคุณพ่อเนี่ยมาทำธุรกิจมีความรู้ เกี่ยวกับทะเลพอสมควรโดยเฉพาะความรู้ที่คนชายฝั่งอันดามันต้องทราบเลยก็คือน้ำขึ้นน้ำลงแต่ถ้าอ่าวไทยไม่ได้ครับเราต้องดูจากกรมอุทกศาสตร์เท่านั้นแต่ถ้าเป็นทางฝั่งอันดามันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเราจะรู้ว่าวันขึ้น15ค่ำไม่ว่าจะข้างขึ้นหรือข้างแรมนะครับน้ำจะเต็มคือเที่ยงง่ายที่สุดก็คือเอาอะไรครับเอา8คูณ15เราจะได้12พอดีนั่นก็คือเที่ยงวันและเที่ยงคืนน้ำเต็มที่แล้วก็ลดหลั่นถอยหน้าถอยหลังเนี้ยไปวันละ40นาทีสมมติว่า3ค่ำน้ำก็จะเต็มที่ก็ประมาณสักบ่าย2โมงบ่าย2โมง40ไม่เกินบ่าย3โมงนี่คือน้ำขึ้นสูงสุดพอหลังจากนั้นสูงสุดแล้วน้ำก็จะลงต่ออีก6ชั่วโมงแล้วก็วนกลับมาใหม่นี่คือธรรมชาติของอันดามันก็คือติดมหาสมุทรอินเดียเพราะฉะนั้นความชัดเจนของน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยค่อนข้างชัด นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นเป็นแหลมยื่นออกมาแหลมนี้ไม่ใช่อยู่ถาวรนะครับในช่วงของลมตะวันออกเนี่ย ขณะนี้คือลมตะวันออกก็คือเป็นมรสุมเข้าทางอ่าวไทยมันก็จะมีลมเนี่ยพัดเข้ามาถึงฝั่งอันดามันแหลมเนี้ยก็จะมีลมมรสุมตะวันออกก็จะพัดทรายขึ้นมากองแล้วออกเป็นแหลมที่เราเห็นอยู่แต่เมื่อเกิดเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันตกก็คือช่วง low season ของอันดามันแหลมนี้ก็จะหายไปแต่ก็จะไปโผล่อีกด้านหนึ่งของเกาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งหมุนเวียนในเรื่องของกระแสลมในแต่ละปี จังหวัดสตูลเรายังมีอะไรอีกเยอะสำหรับที่จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศและคนไทยมาเยี่ยมมาชม และมาเที่ยวและมาเก็บภาพจำที่สวยๆซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปที่เกาะหินงามนะครับซึ่งก็มีสตอรี่ว่าใครขึ้นไปบนเกาะหินงามแล้วเนี่ยขอความกรุณานะครับอย่าเก็บหินบนเกาะกลับไปบ้านถ้าใครเก็บไปเนี่ยจะมีอันเป็นไปจะต้องนำมาคืนที่เกาะอีกนี่ก็คือเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านผมว่านี่เป็นกุศโลบายอย่างถ้าเราไม่มีกุศโลบายแบบนี้ผมว่าคำว่าเกาะหินงามมันก็จะไม่มีหินงามๆหรือสวยๆให้พวกเราได้ชม